ยังโสด แพทเว้นระยะห่างสถานะตำรวจหนุ่ม หลังรูปโดนแกงเอามือถือไปเล่น สรุปนายตำรวจหนุ่มชนะใจคุณแม่สายสตรองหรือไม่ หลังจากแพทณปภาโพสต์เปิดตัวตำรวจหนุ่ม แล้วปิดทันทีชั่วข้ามคืนลอยกระทง ขณะที่ฝ่ายชายยังเดินหน้าตามจีบประกาศรักคนนี้คนเดียว โดยนายตำรวจหนุ่มร้อยตำรวจตรีณภัทรชัยประภา อายุ 27 ปี อายุน้อยกว่าแพท 8 ปี และเป็นน้องชายของกัจจังอดีตแฟนเก่าของโดมปกรณ์ลำ โดยแพทเปิดเผยกับตกมันบันเทิงยืนยันว่าโสดอยู่ ส่วนที่ลงรูปไปเพราะโดนแกล้งเอามือถือไปเล่นแล้วลงรูปไม่มีอะไร ตอนนี้ลบหมดแล้วปิดจ็อบโสดลุกหนึ่งเหมือนเดิม ขณะที่ฝ่ายชายหอบดอกไม้ไปง้อแพทถึงบ้านบรรยากาศหวานฉ่ำนั้น ด้านบุ๋มปนัดดาเผยในรายการตกมันบันเทิงว่าแพทยังรักษาระยะห่างอยู่ ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายมาตามตื้อ แล้วแพทจะยอมรับทันที ทีมงานได้โทรถามแพททันที แพทบอกว่าตอนนี้ถ่ายละครอยู่ และแพทยังโสดอยู่ แพทยังให้ได้เป็นแค่เพื่อน ซึ่งล่าสุดวันที่ 22 พฤศจิกายนแพทณปภายังโพสต์ภาพตัวเอง พร้อมแคปชั่น ยิ้มหวานๆอยากทำให้ใครใจบางบ้างจัง โดยติดแฮชแท็กด้วยว่าแฮชแท็กโสดลูกหนึ่งขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ